สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับรายการที่ชื่อว่าไปกับบิ๊ก ต่อจาก EP 3.2 ครั้งที่แล้วนะครับ เราก็มาอยู่กันที่เดิมนะครับ ก็คือไร่แสงอรุณนะครับ คราวนี้เราจะไปต่อนะครับ แต่เราจะให้ชมอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราจะไปต่อกับที่ต่างๆกันเลยเอาละครับ เราก็จะมาเดินพาชมตอนช่วงเช้าก่อนนะครับ ก็หลังจากชมสถานที่นี้ไร่แสงอรุณนะครับ เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปต่อกันเลยนะครับ ก็นั่นก็คือวัดร่องขุนนั่นเองนะครับ บรรยากาศที่ไร่แสงอรุณช่วงเช้านี่ถือว่าสวยงามมากนะครับ คือแสงมันกระทบกับนาที่เขาทำขึ้นมานะครับทำให้เราเห็นเป็นอะไรเป็นสีทองอร่ามนะครับ แล้วมีทางเดินอย่างเงี้ยยิ่งสวยมาก การถ่ายรูปนี่คือดีมากเลยครับ แล้วเราไปต่อกันเลยครับ ไป
ตอนนี้ครับเราก็มาที่วัดร่องขุ่นกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปชมแล้วนะครับว่าจะเป็นไงที่เชียงราย โอเคครับ
มึงเป็นอะไรนะ คนที่สร้างวันเนี้ยอะไรนะอาจารย์เฉลิมชัย
อาจารย์เสริมชัย นี่วันนี้แต่งตัวคล้ายๆอาจารย์ นี่ครับบรรยากาศ
เราก็มาถึงวัดร่องขุ่นกันแล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี่สวยงามมากเลยครับ เป็นแบบสีขาวแล้วก็มีลายศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยที่เขาทำมานะครับ ซึ่งโหเข้ามาแล้วรู้สึก คุ้มค่ามากนะครับ ซึ่งคนไทยก็ไม่เสียตังค์นะครับ เข้ามาได้เลยอย่างฟรีนะครับ วัดร่องขุ่นนะครับ เป็นการออกแบบของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ซึ่งอาจารย์เนี่ยทำได้อย่างสวยงามครับ แล้วทุกอย่างนี่เป็นเกี่ยวกับลายไทยนะครับ ซึ่งเห็นแล้วก็แบบตะลึงตึงใจจริงๆ นี่เห็นไหม นี่ โบสถ์นะครับก็เป็นการสลักแล้วเป็นรูปร่างอย่างสวยงามมากนะครับ ใครที่มาเชียงรายนะครับ ผมแนะนำเลยว่าต้องแวะสถานที่นี้แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางเข้านะครับ ซึ่งจะมีแบบอะไรอะเหมือนกันปั้นของนรกและสวรรค์นะครับ ให้เราขึ้นผ่านไปขอเห็นไหมก็จะนี่มีเป็นลายๆ แล้วก็เป็น ผู้คุมนะครับ นี่ปั้นอย่างสวยงามมากจริง ๆ นะครับ แล้วสถานที่แบบนี้ก็คงเป็นมีที่แค่ที่แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เชียงรายแน่นอน ผมแนะนำเลยต้องมานะครับ ใครมาเชียงรายต้องมาวัดร่องขุ่นเลยนะครับ
โอเคแล้วเราก็จะเดินกลับแล้วอยากจะบอกว่าที่นี่มาเที่ยวมาสักการะก็เป็นวัดที่สวยมากๆสวยหนึ่งเลยนะในเชียงราย ถ้าใครมาก็มาได้เลยนะครับเพราะว่าดีมากๆ
ต่อมานะครับเราก็จะมาวัดร่องเสือเต้นนะครับ ซึ่งที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Blue Temple ซึ่งวัดนี้นะครับจะเป็นวัดที่มีสีน้ำเงินนะครับทั้ง วัดเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลย ซึ่งสวยงามมากๆครับ แปลกตาดีแล้วก็คงมีแค่ที่เชียงรายที่เดียวแน่นอนครับ
ตอนนี้ครับเราก็มาถึงวัดร่องเสือเต้นนะครับ หรือว่า Blue Temple นั่นเองนะครับ
วัดนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัดด้วยขาวหรือสีทองนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเน้นเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับประวัติวัดร่องเสือเต้นเนี่ยครับทำไมถึงเรียกว่าเสือเต้นเพราะเมื่อก่อนมีเสือนะครับแล้วก็กระโดดข้ามน้ำแหล่งน้ำไปนิดหน่อยคนก็มองว่าเหมือนเสือกำลังเต้นอยู่นะครับก็เลยเรียกว่าร่องเสือเต้นนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ได้ยินที่เขาเล่ามานะถ้าใช่ก็คงใช่นะ ในโบสถ์นะครับก็จะเป็นมีพระอารามที่สวยงามนะครับแล้วก็รอบๆก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยซึ่งที่เนี่ยน่ามานะครับอยากบอกให้เลยว่าให้มานะครับถ่ายรูปสวยมาก
อยากไปยืนถ่ายด้วยได้ไหม
หลังจากที่เข้าวัดทำบุญเรียบร้อยนะครับเราก็มาพักผ่อนต่อนะครับที่ มโนรมนะครับซึ่งมโนรมเนี่ยอยู่ข้างๆกับวัดร่องเสือเต้นเลยนะคือเราไหว้พระเสร็จเราก็มานั่งหาวิวพักผ่อนแก้เหนื่อยๆได้เลยนะครับหรือว่าพักผ่อนสบายใจที่นี่ได้เลยเพราะว่าบรรยากาศของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแม้กระทั่งในร้านหรือว่าบริเวณนอกร้านเนี่ยก็พักผ่อนดีเลยแหละ แล้วก็เขามีไอศกรีมครับเป็นสูตรของเขาเองที่คืออร่อยมากนะครับแล้วก็นั่งสบายๆเย็นๆได้เลยนะครับที่นี่นะครับหลังจากพักผ่อนเสร็จครับเราก็มาต่อที่นะครับพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับซึ่งที่เนี่ย เป็นที่ที่สวยงามมากนะครับพิพิธภัณฑ์บ้านดำเนี่ยเป็นสถานที่ของ อาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับ
ครับเราก็มาที่สุดท้ายของวันนี้ครับก็เป็น พิพิธภัณฑ์บ้านดำนะฮะ
เราคนดำๆอย่างเรา
อะไร
ต้องมาบ้านดำ ไม่ใช่เสือดำแต่มันคือบ้านดำ
โอเค
อาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับก็เป็นศิลปินแห่งชาติครับทางด้านงานศิลปะนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้จะรวบรวมงานศิลปะของเขานะครับแล้วก็ ของสะสมต่างๆที่อาจารย์ได้สะสมเก็บเอาไว้นะครับอย่างสวยงามมากแล้วก็มีบ้านที่เป็นรูปสีดำเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับแล้วก็สวยงามมากจริงๆเราสามารถเดินชมและถ่ายรูปได้เต็มที่ครับเพราะว่าเขาคิดค่าเข้าแล้วแล้วก็อุดหนุนเข้าไปเพราะว่าที่นี่มันน่าเข้าจริงๆนะครับ
เสามันแบบใหญ่มาก
โดยด้านในนะครับก็มีงานเก่าๆแล้วก็สิ่งต่างๆนะครับซึ่งเป็นงานศิลปะแม้กระทั่ง โครงสร้างไม้ที่เราเห็นนะครับที่เป็น ก่อสร้างที่นี่ก็ถือว่าสวยงามมากจริงๆนะครับแล้วก็มีศิลปะหลายอย่างเลยใครชอบลองเข้าไปดูเลยนะครับผมว่าคุ้มแก่การมาจริงๆนะครับถ้ามาเชียงรายต้องมานะครับไม่มาไม่ได้จริงๆ ในส่วนของโซนข้างนอกนะครับก็จะมีบ้านต่างๆนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นบ้านลายไทยเรือนไทยต่างๆนะครับคือเราเดินได้ดูได้หมดเลยนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ อินไปกับศิลปะเหล่านี้นะครับแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะถ่ายรูปแล้วมันก็จะเข้ากับธีมจริง
ก็ที่สวยมากๆเลยครับ แล้วก็มีแบบบ้าน ที่แบบเป็นสวยแบบสวยเลยแหละ ถ้าทุกคนดูผ่านๆดูแบบที่ผมถ่ายดูก็น่าจะรู้น่าจะควรที่จะมาเลยนะครับ แล้วก็คือเป็นที่ถ่ายรูปได้ดีแหละ ถ้าคุณแต่งตัวแบบ ย้อนยุคนิดนึงก็เหมาะมาก หรือถ่ายแต่งตัวมินิมอลก็เข้ากันเลยนะ ก็วันนี้นะครับก็คลิป มาแล้วแหละเพราะวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องกลับแล้วไงก็พบกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้มาเชียงรายก็ ในการรีวิวครั้งนี้ก็อาจจะ เป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนแล้วกัน ครั้งหน้าก็ไปที่ไหนก็ติดตามด้วยนะครับ กับรายการไปกับบิ๊กแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ